ไหนมีกี่ตัว ไหนมีอะไรบ้าง ไหนปลา ปลาไหน อันนั้นคืออะไรลูกเอาขึ้นมาดูหน่อยนี่พ่อไม่ไม่ดู เอาเอาลงไปทำไมอะลูก เอาขึ้นมาเลย ไหนกบไหนกบอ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 ยู่ไหน นี่เหรอ อบอบอบแล้วอะไรอยู่ในมือลูกแดงๆอ่ะปลาหมึกหรือเปล่า นี่คืออะไร นี่คือตัวอะไรเหลืองๆเนี่ย อันนี้คืออะไร ปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหนคะ ฮะ ปลาอยู่ไหนคะลูก ปลาอยู่ไหน ปลาปอปลาตากลม อันนี้คืออะไร จระเข้อยู่ไหน จระเข้อยู่ไหน ไหน หนูทิ้งอะไรลงไปลูก ฮะ ไหนจระเข้อยู่ไหนคะ ไหน อันนั้นคืออะไร มามานี่มานี่มานี่